สวัสดีครับ Tiwsanu นะครับ ก็ เม้าท์มอยนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง เรื่องการเลี้ยงการ สร้างอาหารข้อเรื่องแรกนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองน่าจะเป็นเรื่อง เดี๋ยวผมลืมไง ถ้าผมไม่บอก เรื่องเทคโนโลยีแล้วกัน เทคโนโลยี นะ ลองสองเรื่องนี้ก่อน ถ้าว่าคิดได้อีกก็ จะเล่าให้ฟังนะครับ ไอ้เรื่อง การพึ่งพาตนเองอะไรพวกเนี้ย คือ มนุษย์น่ะโดนสร้าง ระบบระบบนักการเมืองเนี่ย ร่างกฎหมายมาเพื่อ ทำก็ได้ให้ คิดกลยุทธ์ยังไงก็ได้ให้ประชาชนเนี่ยอยู่รอดนะครับ แต่ว่า ถ้าเขาไม่ได้คิดดี คือเขาเขาก็จะกอบโกย เอา เอา เอาเงิน เอาอะไรเงี้ย มา แบบว่าเขาเรียกคอร์รัปชันนั่นแหละ โกงอ่ะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะ เพราะตัวเองลงทุนไปเยอะเงี้ย มันก็ต้อง เอาทุนคืนครับ มันก็เป็น มันเป็นตรรกะหนึ่งของ ของการคิดของมนุษย์นะครับ ก็คือตัวเองลงทุนไปเท่านี้ ตัวเองก็ต้องคืนทุนเท่านี้ มันก็เป็นเรื่อง ตรรกะของมนุษย์อยู่แล้ว แต่ว่าผมคิดว่า เมื่อนักการเมืองเนี่ย เขาต้องการ ทำอย่างนี้ เราก็อย่าไปทำตามเขา เช่น ลูกเราเนี่ย ยกตัวอย่างเนี่ย ลูกเราเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย เทคโนโลยีเข้ามาพัฒนานะ พัฒนาโลกเยอะ เนี่ย ผมจะพูดเรื่องต่อไป คือพัฒนาก็คือสามารถทำคลิปทำอะไรได้ โดยที่ว่าไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากนะครับ คืออุปกรณ์มือถือ นี่คือเขาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาทำให้เราอยู่บ้าน ทำ ทำงานที่บ้านได้ โควิดเข้ามาเนี่ย มันก็คือมาให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมนะ ผมว่าดีนะ จะทำให้บ้านเมืองเนี่ย จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยใช้น้ำมันน้อยลงนะครับ เพราะว่าจะใช้เทคโนโลยีในการ ทำมาหากินนี่เยอะขึ้นนะครับ ทำมาหากินเยอะขึ้น แล้วก็ แล้วก็ชีวิตเราเนี่ย ชีวิตเราเนี่ยไอ้ ง่ายขึ้น อ่า อย่างนี้ดีกว่า ผมก็ต้องคิด ให้ชีวิตเราเนี่ยง่าย ง่ายขึ้น ดูแลเขาเรียกยังไง สามารถมีเวลาดูแล สัตว์ที่เราเลี้ยง ปลูกผักที่เราต้องการกินนะครับ แล้วก็ ไอ้ <coughs> มีเวลาเลี้ยงลูกเรานะครับ สอนลูกเรา ให้ลูกเรา ให้ลูกเราแบบเก่งอะ ให้ลูกเราแบบ เขาเรียกอะไร ทักษะ ทักษะการเอาตัวรอดอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้น เห็นไหมที่พวกทหารเขาจะเรียนกันน่ะ ทักษะการเอาตัวรอดในป่าอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มันเร็วนะครับ เด็กสมัยนี้คือเขาอยู่กับโทรศัพท์ เขาหาความรู้เองได้นะครับ เราสมควรที่จะหยิบยื่นให้เขาสิ ไม่ใช่บอกว่า เฮ้ย อันนี้ทำให้เด็กเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมทำงานอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ทำคลิปวิดีโออะไรเงี้ย ทำตัดต่ออะไรเงี้ยนะ บางทีก็ไม่ตัด ช่องนี้ผมส่วนใหญ่ผมจะไม่ตัด เพราะผม ไม่ชอบการตัดต่อ เออ แต่อยู่กับ แต่เวลาเอามาลงเอามาอะไรเงี้ย มันก็ต้องลงผ่าน มันก็ต้องอยู่ ก็คืออยู่กับหน้าจออยู่กับอะไรเงี้ยแหละ แค่นี้งานก็เยอะแล้ว ไปตัดต่ออีก โอ้โห คือ มีโครงการเยอะ โครงการก็ความที่คิดว่า เออ เราจะทำอะไรบ้างเงี้ย ทีนี้เด็กอะ เหมือน ถ้าย้อนกลับมาเรื่องนี้ เด็กปุ๊บ พอเขาทำอะไรเป็น เขาอะไรเป็นปุ๊บ เราสามารถพึ่งพาเขาได้ต่อเลย ถ้าเราวันหนึ่งเรา เราแบบทำไม่ไหวแล้วเงี้ย เขาก็มาแทนได้เลย แต่อันนี้พอส่งลูกเรียนปุ๊บ จบมาปุ๊บ จบปริญญาตรี จบปริญญาโทปุ๊บ กลับมาปุ๊บ เดี้ยงเลยนะครับ ช่วงนี้ดูสังเกตดู อันนี้ก็ไม่ได้ว่านะ บางคนเขาก็เก่ง เขาก็แบบประยุกต์ได้ เจ็บคอเลยมั้ง <coughs> จะให้คลิปเดียวจบไปเนี่ย ไม่ได้ ไม่ใช่กระเป๋า เออ ต่อไปเรื่องเทคโนโลยีแล้วกัน ผมข้ามมาเรื่องนี้ เพราะง่ายๆก็คือผมสรุปนะ ผมสรุปเรื่อง สรุปตอนท้ายดีกว่า แล้วก็ <coughs> เรื่องเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีเนี่ย ผมมองอยู่เทคโนโลยีเนี่ย ผมมองหลายตัว แต่ผมก็จะพูดเรื่อง เรื่องของพวก Samsung และ iPhone ก่อนนะครับ เพราะผมกำลังสนใจสองตัวนี้มาก สองตัวนี้คือแบบปะทะกัน แล้วมันจะมีหัวเว่ยอีก หัวเว่ยอะไรนะ คือ ไอ้ผมเพิ่มพาหมามาเดินเล่นด้วยไงพาแล้วก็พาลูกมาอะไรเงี้ย เดินเล่นกัน ผมจะมองอยู่สองตัวนี้ครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันล้ำ ล้ำจริงๆแล้วก็ หัวเว่ยมันมีปัญหาก็คือเขาไม่ให้ ลงเกี่ยวกับ เฟซเกี่ยวกับอะไร ที่ ไม่ใช่เฟซไอ้ไม่ให้ Play Store อะไม่ให้โหลดอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ตอนนี้แก้ยังครับผมก็ไม่รู้เรื่องผมก็ไม่ได้ดู แต่ในมุมมองผมว่า ผมมองอยู่แค่ Samsung กับ ไอ้ iPhone เนี่ย iPhone เนี่ยผมชอบในเรื่องของ เรื่องของอะไรนะเรื่องของ body มันนะครับ สเตนเลส เอ้ยไม่ใช่เออสเตนเลสถูกแล้ว ผมชอบ body มัน ส่วนของขนาดตัวน้อยๆตัวเล็กๆไอ้ตัวน้องๆมันอะ ทำด้วยอลูมิเนียมนะอลูอลูมิเนียมใช่ไหม เออกับสเตนเลสแล้วก็อลูมิอลูมิเนียมเนี่ยผมเคยใช้เสี่ยวหมีนะครับเอา body มาทำเป็นอลูมิเนียมกันโอ้โหโคตรดีเลยมันระบายความร้อนได้ไง ดีจริงๆผมยอมรับเลยเรื่องนี้ แล้ว ทีเนี้ย ผมก็มามองโทรศัพท์ที่มันทำกับไอ้ พวกเนี้ย เออมันก็ใช้ได้ดีถึงชิปมันจะร้อนก็มันก็ระบายเร็วอะระบายความร้อนได้เร็วนะครับ คือจุดสำคัญเลยตรงนี้เลยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาเคสใส่อยู่ดีมันก็ทำให้ ระบายความร้อนยากอยู่ดีก็คือเราต้องใส่เคสที่มันมีรูอะ เนี่ยเทค เทคโนโลยีเนี่ย เนี่ยหนึ่งเนี่ยมัน เรื่องความร้อนนะครับ ต่อไป เขาก็คงคงทำโทรศัพท์ที่ สามารถระระบายความร้อนแล้วก็คิดได้เร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ระบายความร้อนดีๆแต่ เขาก็ต้องจูนนะนะจูนให้โทรศัพท์มัน เดี๋ยวจะมามาบอกทริคให้นะครับ ทริคของการคิดจะซื้อโทรศัพท์นะครับผมเคยซื้อไอ้สิบสอง Pro Max มา
เป็น ให้พ่อเจ
ขนาดถอดเคสชาร์จแทบตลอดครับ แต่เวลาเราใส่ไปเวลามันอัปเดตเนี้ย มันจะไม่ร้อนทันทีนะครับเวลาอัปเดตมันก็ร้อนเหมือนกันแต่มันก็เก็บไว้เพื่อประมวลผลตอนตอนหลังๆพอเราใส่เคสเราก็ลืมใช่ไหมเครื่องระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ ความร้อนสะสมในเครื่องมันก็ เยอะอย่างเงี้ยทำให้แบตเตอรี่มันเสื่อมได้ ประมาณนั้น เทคโนโลยีผมคิดว่านะ ผมคิดว่า Samsung กับ iPhone เนี่ย Samsung เนี่ยเขามีกลุ่มตลาดของเขา ส่วน iPhone เนี่ยเขาก็มีกลุ่มตลาดของเขานะครับ ผมคิดว่า มี มี ผมคิดว่านะ ผมจะซื้อ Note ยี่สิบ เนี่ย Note ยี่สิบ เนี่ย เพื่อเอามาใช้ดูนะครับ เอามาใช้ดู ก็ผมคิด ว่ามันมัน เทคโนโลยีของกล้องเนี่ย มันจะมีกล้องซูมด้วยนะ ของ Samsung เนี่ย ซูมได้ไกลมาก ห้าสิบ เท่า ร้อย เท่า อะไรเงี้ย เทคโนโลยีการซูมอ่ะ ผมว่าดีนะ เทคโนโลยีเนี่ย แล้วก็กล้องเนี่ยมัน มันก็ สีมันก็ตรงอ่ะ ที่เขารีวิวกันนะ อืม ทั้งสามตัวเลย สี สีตรง ทั้งสามเลนส์นะนะ โอ้ สองเรื่องนี้ก็สิบนาทีแล้วครับ ผมก็ คิดอะไรไม่ คิดอะไรไม่ออกแล้ว ก็คิดแค่ว่า ไอ้ Samsung เนี่ย น่าจะมีฐานลูกค้าเยอะกว่านะ ผมว่าเพราะมันมีปากกาไง ปากกาเนี่ยมันเป็น แล้วตอนนี้คือทำกล้องข้างหน้า สี่ สี่สิบแปดล้านโห สุดยอด มันละงานนี้ แล้วก็ด้านหลังก็เซ็นเซอร์ คือเอาง่ายๆคือ Samsung อ่ะ ผมเชื่อว่าอย่างนี้ ผมเชื่อว่าการพัฒนาเป็นอย่างนี้นะ เออ ผมเริ่มคิดออกแล้ว พัฒนาของ Samsung เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ คือมันมาสามเลนส์ตลอด แล้วก็มัน มันจะมีเลนส์แบบซูมได้ไกลเลนส์หนึ่ง เลนส์ ultra wide เลนส์หนึ่ง เลนส์ไอเลนส์ธรรมดาเลนส์หนึ่ง
ตาย หอยตายนะหอยตายขี่ไป
อ่า เลนส์เนี่ย อันนี้คือสมมติเป็นเลนส์ซูมของไอ้นี่แล้วกัน
มาตายแล้ว
ของ ของ Samsung แล้วกัน แล้วก็นี่ นี่เป็นเลนส์ธรรมดา แล้วก็นี่เป็นเลนส์ ultra wide อย่างเงี้ย ซูมได้ไกลมากครับ ซูม เราซูมดูจะถ่ายอะไรไกลๆได้ ถ่ายนก ถ่ายอะไรไกลๆได้ นี่ฐานลูก ฐานลูกค้ามีเยอะนะครับ แล้วก็ บางคนก็ชอบซูมไง พวกตกปลาพวกอะไรเงี้ย ซูม เวลาติดเบ็ดอะ กล้องซูมลงไปเลย ใช้ iPhone นี่แหละ อัด อัดแล้วก็ลง YouTube คนก็มาดูนะ ภาพก็สวย นั่นแหละ เราก็อยู่ใต้ร่มไม้อย่าให้ร้อนมากนะครับ ประเทศไทยมันต้องเปลือยเคสอย่างเดียวอะงานเนี้ย แล้วก็หาที่จับแล้วก็ตั้งให้ดีๆนะ เดี๋ยวหล่น แต่ว่ามัน มัน มัน มันใส่เคสใส่อะไรมันหล่นมันก็ เวลาเอามาถ่ายเร็วๆเงี้ยนะ ต้องการช็อตเร็วๆเงี้ยนะ เราไม่ได้แบบถ่ายนานนี่ ถ้าเราถ่ายนานเราก็ต้องเปลือยเคสอีก เออ ก็คิดอย่างงี้ดีกว่า ก็เมาท์มอยไปเรื่อยครับ วันนี้ก็เหมือนและ iPhone เนี่ย ผม ผมเชื่อนะว่า เทคโนโลยีอ่ะมัน เพราะยูนิสิบสาม Pro เนี่ยมันทำมาเห็นมีคนบ่นเยอะก็คือแบบถ่ายโอน คือมันทำให้พวกนักพัฒนานักที่ทำคลิปวิดีโอเขาเนี่ยคือลูกค้าชั้นยอดของเขาคือลูกค้าที่ลงไปซื้อแล้วเอามาทำคลิปอะครับ นี่เขาเล่นแบบนี้ เขาเล่นการตลาด แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเล่นการตลาดแบบนี้ เขาไปทำ พอไปทำคลิป พอไปทำอะไรเงี้ย เขาก็ได้แบบ คนก็มี คนก็ยิ่งชอบ iPhone อยู่แล้ว เพราะ iPhone เนี่ยไม่ค่อยทำโปรโมชั่นอะไรหรอก ทำให้ตัวมันแพงอยู่ตลอด แล้วก็ของเขาดีอ่ะ เขาขายของดี เออ เขาไม่ค่อยลด เขาไม่ค่อยอะไร เออ แล้วก็ใช้ได้นาน iPhone น่ะ ใช้ได้นาน สมมุติ Android เนี่ย ตัวท็อปเนี่ย สี่ ปีอะ สี่ ปีเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้ว เริ่ม ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิ สี่ ปีเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วว่าชิปมันร้อน อะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือน เหมือน เหมือน iPhone เนี่ยเขาจะจูนนะ มันก็ร้อนหมดแหละผมว่า แต่เขาก็ ก็ เขาก็ มันก็ทั้ง ทั้ง iPhone ทั้งอะไรมันก็ร้อนนั่น แต่ว่า iPhone น่ะมันจูนยังไงก็ไม่รู้ ให้มันใช้ได้นานๆมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่า body ของมันเนี่ยเป็น body มันแข็งแรงด้วยแหละ พอหล่น หล่นกระทบกระเทือนหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี ทำให้ชิปพวกนี้เกิดไม่เกิดความร้อนอุปกรณ์ภายใน มันจะเสียหายเพราะว่าแค่ความร้อนเนี่ยแหละ นั่นแหละ ประมาณนั้น ผมก็เลยแนะนำว่า คือเราอะเนี่ยจะย้อนมาข้อหนึ่งก็คือเราสร้างบ้านดินอยู่อะไรอยู่เงี้ย เอาอุปกรณ์พวกเนี้ยมันจะเย็นครับ ผมลองมาแล้ว เนี่ยหน้าร้อนเนี่ยผมก็ต้องเข้าไปทำงานใน ในบ้านดิน ตอนเนี้ยบ้านดินผมอะยังไม่ได้เทพื้นไง ผมต้องเทพื้นก่อน เราไม่รีบครับ พัฒนาไปทีนิดทีนิดทีนิด ไม่ต้องไปเป็นหนี้ครับ ถ้าเป็นหนี้เราก็ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้สบายครับ นั่นแหละ ข้อหนึ่งก็คือสรุปว่า เดี๋ยวสรุปทั้งสองข้อครับ ผมก็พอก่อนแค่นี้ <laughs> มันจะสิบห้านาที ข้อหนึ่งประมาณว่า โรงเรียนเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าการหาเงิน อ่า อ่า คนแม่ก็ต้องทำงานหาเงินเข้าโรงเรียนปั๊บซื้ออาหารซื้ออะไร มันเป็นการ เขาเรียกว่าทำให้ระบบการเงินเนี่ยมันโตนะครับ อ่ะ กลับบ้านพอดี ทำให้ระบบการเงินเนี่ย มันหมุนเวียน มันมีการแลกเปลี่ยนเข้าใจไหม มัน โดยการใช้เงิน อ่า เขาก็สามารถ เราก็ ประเทศเราก็สามารถมี มีการหมุนเวียนของ จี ดี พี สามารถยื่นเรื่องกู้ได้ กู้แบงก์ กู้อะไรเงี้ย ของ ของ ของธนาคารโลกอะนะ เพื่อเอามาพัฒนาประเทศอะไรเงี้ย เป็นหนี้ไง ประเทศเป็นหนี้ แต่ ไอ้ คิดไม่ออกแล้ว เดินเล่น แต่ ไม่ได้คิดว่าประชาชนจะมีกินหรือไม่มีกิน เออ ประมาณนี้ ประชาชนจะมีกินหรือไม่มีกิน ช่างเขาแค่ให้ กูกู้ได้ก็พอ มึงทำเครดิตให้กูประมาณนั้น มันมีอยู่ทางเดียว ถ้าเรา อยากจะแก้ไขเรื่องนี้เราใช้เงินให้น้อยลงแค่นั้นเอง ปลูกผักปลูกหญ้ากิน แลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้าน ผมว่ายุคนี้ต้องมาแน่นอน ผมสรุปเลย เนี่ย ผมดูอนาคตไปเลย ส่วนใน พวกไอ้โทรศัพท์เทคโนโลยีนะ จะเข้ามาพัฒนา เนี่ยเรื่องเนี้ยมันควบคู่กันนะครับ แต่คนผม ผมแยกเป็นสองเรื่องให้จริง มันเรื่องเดียวกันนะครับ พัฒนาไง พัฒนาเด็กเรียนรายได้ทางนี้มีปากกงปากกาเขียนมาโน้ตมีปากกาเขียน ผมคิดว่าโทรศัพท์เนี่ย เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มแหละ กลุ่มแบบ ที่จะทำพวกภาพยนตร์อะไรเงี้ย ต่อไปนะ ไอ้ ทั้งสองค่ายเนี่ยแหละ เขาคิดอย่างนี้ ภาพยนตร์ เหมือน เหมือน iPhone เนี่ยมันจะไปทางภาพยนตร์นะ ผมว่ามันจะเป็นการ ทำกล้องให้มัน สามารถอัดได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย ทำชิปให้มันแรงขึ้น ประมวลผลได้ดีขึ้น แต่เหมือน เหมือนใน Samsung เนี่ยเขาจะเน้นพวก พวกทำงานแบบ ตามแบบ ที่ต้องเอาไปต่อนั่นต่อนี่แบบที่ต้อง เขาเรียกว่าทำงานกับหลายคนได้อะ อืม ประมาณนี้ ผม ผม ผมเชื่ออย่างนี้นะ แต่ iPhone เนี่ยมันเป็นความเป็นส่วนตัวอยู่บ้าน เหมือนผมเนี่ย ผม ผมก็ชอบนะ iPhone แต่ผมไม่เคยใช้โน้ตไง ผมก็พูดไม่ได้ ว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง ผมก็เลย มาทำคลิปเนี่ย เพื่อที่ผมจะมาบอกเหตุผลด้วยว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันสำคัญยังไงครับ เราเอาเงินเนี่ย ให้ ให้ลูกไปเรียนกับเราเอาเงินเนี่ย มาซื้อของที่เราต้องเรียนรู้กับมัน เพื่อต่อยอดแล้วไปสอนลูกต่อ ให้คุณคิดเอานะครับ คุณอาจจะเดินผิดทางแล้ว แต่คุณก็สามารถกลับมาได้ ผมเชื่อว่ากลับมาได้ ทุกคนกลับมาได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะซูม เนี่ย ถ้าเป็น Samsung มันจะซูมลงไปได้เลย แต่นี่ซูมได้ นี่ อันนี้ซูมความละเอียดไปความละเอียด คือความละเอียดเท่ากันหมดเลยนะครับ เลนส์ iPhone เนี่ย แต่ถ้าเราจะซูมอีกอะ ซูมอีกได้นะครับ แต่ภาพมันจะแตก ภาพมันจะแตก เนี่ย ภาพมันจะไม่ ไม่ ไม่โอเค แล้วก็ นี่ดึงกลับมา นี่ นี่เลนส์หลัก นี่ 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 เลนส์ คือ iPhone มีเลนส์สามระยะ เอาอย่างนี้ดีกว่า กว้างกับซูมลงไป แต่ Samsung เนี่ยมัน ผมว่าเป็น เป็นงานที่เหมาะกับคนที่ชอบท่องเที่ยว ชอบโลกของการแบบ ยังไง เขาเรียกว่า โลกของการแบบ เขาเรียกอะไร โลกของ อาร์ตอะ สายอาร์ต สายแบบ อินดี้ สายเขียวเห็นไหม มีสีเขียวด้วย iPhone ก็ออกสีเขียวมาเนี่ย แต่ คือเทคโนโลยี iPhone สิบสาม Pro เนี่ย ผมเคยจะพูดแล้วนะว่า เนี่ย เรื่องยาว ยี่สิบ นาทีอะ ไอ้เรื่อง เรื่องยาวเนี่ย iPhone เนี่ย ไอ้ ผมคิดไม่ออกเลยเมื่อกี้ อ๋อ มัน มันไม่ตั้งชื่อ สิบสอง สิบสอง เอส Pro เนี่ยอะไรพวกเนี้ย เพราะว่ามันเกี่ยวการตลาดด้วย มันเกี่ยวการตลาดด้วย มันก็เลย มันสร้างตัวนี้มา มันตั้ง สิบสาม เลย เพื่อให้ เมื่อก่อนมันมี สิบ ไอ้ มันมี C สี่ เอส อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันมีอย่างงี้ใช่ไหม ห้า เอส อย่างเงี้ย คือมัน มันเป็นตัวที่เอามาพัฒนาต่อยอดออกมา คือพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วมันมีตัวกลางอะไรเงี้ย แต่นี่มันตั้ง มัน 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 มันไม่ตั้งชื่อนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับการตลาดด้วย เมื่อก่อนมันตั้ง เออ เมื่อก่อนมันตั้งแบบ ตั้งชื่อมันนี้แล้วความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้ไง แต่จริงๆแล้วการพัฒนาของ iPhone อ่ะ มัน มันพัฒนามันก็เปลี่ยนหมดแหละข้างในอ่ะ แต่มันพัฒนาให้เทคโนโลยีที่ระดับโปรจริงๆอ่ะ ที่จะเอาไปทำงานวิดีโอแบบที่แท้ทรูอ่ะ แต่ถ้าเป็น Samsung เนี่ย มันก็ใช่ มันก็พัฒนา แต่มันพัฒนาให้ ยังไง ให้มัน เดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่ เดี๋ยววันหลังนะ ถ้าผมคิดออกเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้มันอธิบายให้ฟังมาก มากกว่านี้นะครับ ถ้า แต่ผมคิดว่า แฟน Samsung อะเยอะกว่า iPhone ผมเชื่ออย่างนี้นะ ผมเชื่อแบบนี้ แต่ว่า iPhone เนี่ย ก็มีแฟนเยอะเหมือนกัน ก็มีแฟน iPhone เยอะเหมือนกัน เพราะว่า iPhone เนี่ยมันเหมือนเหมือนไอเหมือนเหมือน iPhone เนี่ยซื้อมือสองเนี่ย คนก็ซื้อเขาเขามั่นมั่นใจนะ แต่ถ้าเป็นไอไอโน้ตเงี้ยไม่นะครับ ไม่นะเนี่ยเห็นว่าพวกขยะพวกอะไรหมาหมาเอามา ผมก็เลยอยู่กับขยะไง ชีวิตมันต้องอยู่กับจริงๆแล้วมนุษย์นะนะต้องอยู่กับขยะอยู่แล้วเพราะมนุษย์สร้างขยะ มนุษย์ไม่ได้กลับเข้ามาในวิถีของเขาเรียกของอะไร วิถีของ เอาใบตองมาห่ออะไรพวกนี้ สมัยนี้โหทำงานหาเงินทำงานไม่มีเวลาที่จะมาเก็บหาอะไรอย่างนี้หรอก โอเคก็ผมก็ประมาณนี้ก็สรุปสั้น ๆ เลยนะครับว่า เทคโนโลยีเนี่ยสองตัวเนี้ยโอ้โหสุด ๆ ประมาณนี้แหละครับ